มาหล่อมาเลยอ่ะ
รถจักรเหรอ
ฮะ
รถจักรเหรอ
207มาหล่อมาเลยไม่ใช่รถจักรนะ
เขารอใครวะ
ไม่รู้
พูด
เข้าชานไหนอะ
ชา
ชานนู้นเหรอ
ชานอุ๊ย
เขาเปิดหวีดด่าแม่แล้วลูก น้องครับเขาเปิดหวีดด่าแม่แล้วครับ เอาไอเด็กที่
นี่
นี่ เป็นการเปิดหวีดด่าแม่คนนะคะ โอ้โหแล้วพี่ก็ชิดเส้นเหลืองไป เออ
โปรดทราบที่นี่ขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
Attention, please. The ordinary train number 207 from Bangkok to Nakhon Sawan will depart in 1 minute. Passengers traveling on this train, please board immediately. Thank you.
โปรดทราบวันนี้ทางสถานีอยุธยาสัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นสายเหนือขบวนที่207 ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับอย่าขึ้นหรือลงไปที่ขณะขบวน
ไม่ไปสักทีวะ
อย่าเพิ่ง
รถเคลื่อนที่นะครับอาจทำให้อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ อย่าใช้บริเวณข้อต่อของขบวนรถหรือบันไดทางขึ้นลงเป็นที่โดยสารนะครับ เพื่อความปลอดภัยใช้
เดี๋ยวระหว่างการ
รถไม่ออกเหรอ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าสะโพกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง
เหมือนรถวิ่งไม่ออก
ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาจริง
For your own safety, do not leave or put any part of your body outside the train during boarding.
จริงจังปะ เนี่ย ก็จะไปก็ไปเปิดหวีดลากหูนะคะ ก็มา
เฮ้ยมึงเอ้ยอะไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะแล้วมัน
ไม่เป็นไรอะทำไมวะ หนูไปได้ไหมลูก หนู ไปได้เถอะเชียร์ให้ไปได้นะเนี่ยสู้ๆ
ไม่ถ้าให้พังแถวเนี้ยมันพังได้ไงแต่อย่าให้ไปพังไกล
จะพังไหมจะพังก็พังเลยจะไปก็ไปเออ
ๆอย่าได้ข่าวว่าตายนะ